สวัสดีท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านทุกๆวันศุกร์ เช่นเคยค่ะ ครั้งนี้ดิฉันกราบนิมนต์หลวงแม่ธัมมนันทา ภิกษุณีเถรวาทรูปแรกของประเทศไทย เป็นแขกรับเชิญในรายการนี้นะคะ กราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะวันนี้มีประเด็นที่อยากจะกราบเรียนหลวงแม่ช่วยอธิบายหรือว่าสะท้อนมุมคิดให้กับพวกเรา คือเรื่องของการใช้คำพูดค่ะหลวงแม่ ว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องการพูดไว้อย่างไรบ้างคะ
เริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราดูในมรรคมีองค์แปดเนี่ย สัมมาวาจาเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แล้วก็สัมมาวาจาเนี่ย ไม่ใช่แค่ศีลข้อสี่ที่มุสาวาทห้ามไม่ให้พูดเท็จนะคะ ในสัมมาวาจาจะครอบคลุมมากๆเลย ไม่เท็จ ไม่เพ้อเจ้อ ไม่หยาบ ไม่ส่อเสียด พูดชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะรักษาสัมมาวาจาได้เนี่ย ประการแรกเราต้องมีสัมมาทิฏฐิ คือเราต้องคิดเป็นว่าคิดถูกเป็นนะคะ ว่าการรักษาสัมมาวาจาเนี่ยเป็นสิ่งที่คิดถูก เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่รักษาสัมมาวาจาตรงกันข้ามก็จะเป็นมิจฉามิจฉาวาจานะคะ มิจฉาวาจาเนี่ยมันมาจากฐาน ถ้าจะบอกว่ามิจฉาวาจาถูกต้องนะคะ ก็ต้องมาจากฐานของมิจฉาทิฏฐินะคะ เพราะฉะนั้นในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะพูดถึงเรื่องสัมมาวาจาชัดเจน แล้วก็ในคำพูดสี่ สี่แบบนะคะ ก็คือพูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ไม่จริงไม่พูด จริงแต่ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่พูด ไม่จริงแต่เป็นประโยชน์ก็ไม่พูด ให้เลือกพูดเฉพาะสิ่งที่ทั้งจริงและทั้งเป็นประโยชน์ค่ะ
ขอบพระคุณหลวงแม่ที่ชี้แนะให้พวกเราเห็นภาพใหญ่ ในคำสอนของสมเด็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
ค่ะ
คราวนี้เมื่อกี้หลวงแม่พูดมาคำหนึ่งที่ลูกจำได้คือคำว่า มิจฉาวาจา มันเกี่ยวเนื่องกับมิจฉาทิฏฐิอย่างไรบ้างคะหลวงแม่
ในการปฏิบัติของเราเนี่ยเราจะพูดถึงกายวาจาใจนะคะ อย่างเวลาที่กราบที่วัดเนี่ยนะคะ หลวงแม่จะสอน เอ่อเป็นวิธีคิดของวัชรยาน ซึ่งหลวงแม่คิดว่า น่าสนใจ เวลาที่เรากราบพระเนี่ยเราก็ไม่ได้มีความหมายนอกจากกราบพระก็คือกราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์นะคะ แต่ว่าพอเราตั้งสติว่ากราบ จุดจุดแรกของมือที่พนมเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ส่วนที่สูงที่สุดของกาย ตรงไรผมนะคะแล้วก็นั่นคือกาย เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาที่วาจาที่ปากนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาที่ใจมันเป็นหมายว่าการกราบของเราเนี่ยเรากราบทั้งกายวาจาและใจ แต่ในการปฏิบัติจริงๆนะคะในการปฏิบัติจริงๆมันกลับกันนะมันต้องใจแสดงออกทางวาจาแสดงออกทางกายค่ะ
แสดงว่าตัวมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันเหมือนเป็นรากเหง้าของปัญหาที่ทำให้เกิด มิจฉาวาจาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะก็คือใจเนี่ย การทำงานของใจเนี่ยนะคะถ้าใจมันถูกนำถูกครอบงำด้วยตัวใดตัวหนึ่งโลภโกรธหลงหรือทั้งสามตัว ส่วนมากแล้วมันจะเป็นหลงคือไม่รู้ไม่รู้อริยสัจนะคะไม่รู้ธรรมะที่แท้จริงเนี่ย ก็จะ โลภก็จะโทสะนะคะพพี่น้องสามคนเนี่ยเขาจะทำงานด้วยกันอย่างดีมากๆเลยแล้วเราก็จะตกเป็นเหยื่อเขาอยู่บ่อยๆค่ะ
พอหลวงแม่พูดถึงตรงนี้ลูกนึกไปถึงเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ลูกเคยตามหลวงแม่เข้าไปในเรือนจำกลางนครปฐม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทราบเรื่องของคุณป้าท่านหนึ่งที่ต้องเข้ามาติดคุกหลายปี
อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ
ทราบมาว่ามันเหมือนกับบันดาลโทสะนิดเดียวเอง
นิดเดียว
ก็เลยอยากจะขอโอกาสหลวงแม่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังได้ไหมคะว่าบางทีการที่เรา ใช้วาจาที่มันผิดไปนิดเดียวเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะคือคือเนื่องจากเราไม่ได้ไม่ได้ฝึกอบรมใจเราอะนะคะเวลามีอะไรมากระตุ้นเรานิดเดียวนะคะมันก็จะโลดโลดแล่นไปเลยเรื่องของ สมมุติชื่อนะคะเจลิมหลวงแม่ไปเจอเจลิมในเรือนจำค่ะตอนที่เราไปทำงานในเรือนจำทีแรกเนี่ยหลวงแม่ก็ไปสอนให้ทำสมาธิสอนเป็นกลุ่มใหญ่นะคะไม่ค่อยได้เรื่องจนกระทั่งเมื่อเรา break down แยกเป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยนะคะพอเป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ย ผู้ต้องผู้ต้องหาแต่ละคนสามารถที่จะพูดกับเราได้โดยตรงตรงนี้ค่ะเรื่องราวของเจลิมเนี่ยก็เลยออกมาเล่าให้ฟังเป็นคนดีค่ะทำมาค้าขายเลี้ยงครอบครัวดีมากๆเลย เหตุที่ทะเลาะกันกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นเหตุที่ไร้สาระโดยสิ้นเชิงคือเรื่องสูตรแกงคั่วหอยขม ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องของเขาและก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของฝ่ายหนึ่งแต่ว่าเมื่อเริ่มคุยกันเนี่ยคนที่ขายของในตลาดด้วยกันนะคะฝั่งนี้ก็บอกเออสูตรนี้สูตรแกงคั่วหอยขมเนี่ยนะคะที่ตัวเองได้ยินมาอย่างนี้อย่างนี้อีกฝั่งนึงก็บอกไม่แต่ต้องอย่างนั้นขัดคอกันเรื่องแกงคั่วหอยขมซึ่งไม่ใช่เรื่องของทั้งสองคนเลย แต่ว่าบันดาลโทสะบันดาลโทสะอีกฝั่งหนึ่งนะนะคะกำลังกำลังทำกับข้าวกำลังอะไรขายของนะคะใช้ตะหลิวเนี่ยมาโขกมาโขกหน้าเจลิมโขกหน้าเนี่ยค่ะพอเจลิมล้มลงพอเห็นเลือดเท่านั้นนะที่เขาบอกบ้าเลือดนะคะพอเห็นเลือดเข้าตาเท่านั้นนะลุกขึ้นมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านแล้วคว้าปืนออกมายิง ยิงเพื่อนด้วยกันเนี่ยที่ขัดคอกันเนี่ยนะคะ นัดเดียวจริงๆค่ะ อีกฝ่ายหนึ่ง ตายเลย ตายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็คือการโลดแล่นจากใจ ที่เป็นอกุศลนะคะ คือพอเห็นเลือดแล้วเนี่ยความโกรธเนี่ยมันทวีคูณ ตั้งแต่ เห็นเลือดจนเข้าไปหยิบปืน จนกระทั่งมายิงเขาตายเนี่ยนะคะ เจลิมบอกไม่ได้รู้สึกตัวเลย คืออยู่ภายใต้อำนาจความโกรธนะคะ แล้วก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันก็เป็นทะเลาะกันเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเลยค่ะ อันนี้มันมันเริ่มจากวาจานะคะ ถ้าเราไม่ระมัดระวังวาจา และจะต้องระวังที่ใจอะนะคะ การทำงานของใจมันไปเร็วมากค่ะ มันพรวดพรวดพูดไปแล้วเนี่ยนะคะ จะมาเสียใจภายหลังก็คืออีกคนหนึ่งตายแล้ว เนี่ยเป็นเหตุทำให้หลวงแม่ไปเจอเจเจลิมในเรือนจำค่ะ
ลูกได้บทเรียนตรงนี้มากเลยค่ะหลวงแม่ เพราะว่าเราเห็นข่าว จากโซเชียลมีเดียหรือจาก สื่อกระแสหลักต่างๆ
ค่ะ
ที่ให้เราได้เห็นตัวอย่างมากมาย เช่นบางทีให้กราบรถ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยปรากฏว่ามันเหมือนกับความโมโหชั่ววูบเท่านั้นเอง
วูบวูบเดียว
แต่ว่าอนาคตที่เหลือเนี่ยดับสิ้นเลย ลูกก็เลยอยากจะกราบขอโอกาสหลวงแม่ได้ให้คำแนะนำมาค่ะว่า ทำอย่างไรเราจึงจะ รู้เท่าทัน อารมณ์ความรู้สึกและวาจาของเราที่มันจะสร้างปัญหาให้กับเราอย่างที่คาดไม่ถึงนะคะ
ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ไม่ล็อกดาวน์ก็เหมือนล็อกดาวน์นะคะ วัดเราก็ปิดค่ะ วัดเราปิดจนกระทั่งวันที่ สามสิบ เมษายน และหวังว่าเหตุการณ์มันจะคลี่คลายหลังจากนั้นนะคะ มันเป็น ช่วงที่เรามีเวลาอยู่กับตัวเองมาก ในการที่ ในการที่ให้ work from home ก็ดีนะคะ จำกัดไม่ให้เราต้องเดินทางไปมา การเดินทางไปมาเนี่ยมันเป็นเหตุที่จะทำนำเชื้อโรคไปมาเนี่ยนะคะ ทำให้เรามีเวลามากขึ้น และแทนที่เราจะเสพอยู่กับสื่อนะคะ ใช้โทรศัพท์ตลอดเวลาเนี่ย ลองนั่ง นั่งสบายๆ ไม่ต้องถึงกับว่านั่งสมาธิหลับตาตัวตรงนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่อยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองเนี่ย เราก็ได้พิจารณาถึงการทำงานของใจอะค่ะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการทำงานของใจเท่านั้น ถ้าใจไม่ได้ถูกฝึกฝนนะคะ เวลาที่โกรธแล้วเนี่ยมันก็จะ พลั้งวาจาพลั้งกายไปในลักษณะนี้นะคะ อยากจะให้อยู่กับตัวเองสบายๆ และได้ครุ่นคิดถึงในสิ่งที่ผ่านมา ทบทวนตัวเราเอง ให้รู้สึกสองอย่างค่ะ รู้สึกขอบคุณ ในหลายๆเรื่องที่ พ่อแม่พี่น้องได้ทำกับเรานะคะ กราบขอบพระคุณเรื่องนั้นเรื่องนั้นนะคะ ถ้ายังไม่ได้เจอตัวเขาเนี่ยก็กราบขอบพระคุณในใจ อีกคำหนึ่งที่ให้ทำก็คือให้รู้จักขอโทษ ย้อนกลับไปถึงสิ่งที่เราทำ เราไม่ได้ทบทวนนะ ลองทบทวนดูจะพบว่าตายทำไมเราทำอย่างนั้นกับเขาได้นะ จริงๆแล้วสมมุติว่าเขาทำผิด เขาทำผิดสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่คำพูดที่เราดุด่าว่าเขาเนี่ยเข้าไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นส่วนเกินนะ เป็นส่วนเกินที่เราต้องรับผิดชอบ การที่เรากล่าวคำขอโทษ การที่เรากล่าวคำว่าเราเสียใจสำหรับเหตุการณ์นั้นๆ ไม่ได้หมายความว่าเรารับผิด เรายังมีอัตตาตัวตน แล้วก็ยังยึดมั่นถือมั่นว่าเหตุการณ์นั้นเราไม่ได้เป็นผู้ผิด แต่เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ ความขัดแย้งทุกความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ เรามีส่วนรับผิดชอบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะ turn out ว่าเราเป็นฝ่ายถูกก็ตามนะคะ เรามีส่วนรับผิดชอบด้วยกันเสมอ รู้จักขอโทษ เริ่มการขอโทษจากในใจเรานะคะ ขอโทษคนนั้น ขอโทษคนนั้น ขอ ขอโทษคนนั้น การลำดับเหตุการณ์อย่างนี้ การตรวจสอบตัวเองอย่างนี้ หลวงแม่คิดว่าจะเป็นการที่เราจะพัฒนาตัวเองในวิถีทางที่เป็นไปได้มากที่สุดค่ะ
ลูกสังเกตเห็นว่าการละเมิดกัน การเบียดเบียน การทำร้ายกัน โดยเฉพาะทางวาจาเนี่ย มักจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดหรือหรือคนในครอบครัว
แน่นอน ค่ะ
หลวงแม่มีคำสอนหรืออยากจะทิ้งท้ายอะไรให้กับพวกเรา เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องบ้างไหมคะ
วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ยนะคะ เป็นวันที่ ที่วัดเราเนี่ยเปิด ว่าเราก็เป็น excuse นะ เป็นข้ออ้างอะค่ะ ว่าให้มาสวดมนต์ข้ามปี สวดมนต์สองปี แล้วแต่เราจะใช้ภาษาพูดนะคะ แต่จริงๆแล้วอยากจะให้เป็นเวลาที่เราได้ทบทวนว่าคนที่ใกล้ชิดกับเราที่สุดเนี่ยแหละนะคะ ที่เราละเมิดเขาเนี่ย และเพราะความใกล้ชิดเราจึงไม่ไม่พูด ไม่พูดว่าขอโทษ ไม่พูดว่าเสียใจนะคะ โอกาสที่เราจัดพิธีขึ้นเป็นโอกาสที่จะช่วยให้คู่ครองด้วยกัน คนที่อยู่ด้วยกันนะคะ คนที่ใกล้ชิดกันเนี่ย เป็นโอกาสที่จะได้ยกพวงมาลัย มอบให้กับเขา แล้วบอกเขาว่าที่ผ่านมาเนี่ยขอบคุณเขาเหลือเกิน และขอโทษที่เราได้ล่วงเกินค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางวัดเราทำทุกๆปีค่ะ และหวังว่าปีนี้เราจะทำได้โดยที่ไม่มีโควิดมาเป็นข้ออ้างนะคะ
หลวงแม่คะ ถ้าหลายๆท่านไม่มีโอกาสมาวัดเพื่อที่จะมาแสดงความขอโทษ หลวงแม่มีคำแนะนำให้เขาทำอะไรได้บ้างไหมคะ
ไม่ต้องรอถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาหรอก มันยาวไกลนะคะ หลวงแม่เองนะอยู่วันต่อวันเลย คือเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพรุ่งนี้เราจะอยู่หรือเปล่านะ เราจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าทำได้ทำเลย พิจารณาแล้วอยากขอโทษเขาเหลือเกิน กล่าวขอโทษเขาเลย สมัยนี้เราก็ใช้มือถือนั่นแหละนะคะ ใช้มือถือนั่นแหละเป็นสื่อ บอกว่าอะไรก็ตามสิ่งนั้นสิ่งนั้นนะคะ เราระลึกขึ้นได้แล้ว ตอนนี้เราระลึกถึงเรื่องนั้นได้นะคะ ขอขมา ภาษาโบราณก็จะใช้คำว่าสมานะ สมาลาโทษนะคะ สมามาจากคำว่าขมานะคะ เราเป็นฝ่ายขอ คือขอขมา แต่ส่วนเขาจะยกโทษให้หรือไม่ ตรงนั้นเขาเรียกว่าอโหสินะคะ เขาจะอโหสิให้หรือไม่เป็นเรื่องของเขา แต่ส่วนของเราก็คือเราเห็นแล้วว่าเราเนี่ยจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นที่สร้างความไม่สบายใจให้เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนะคะ ขอขมา การขอขมาเนี่ยมันเป็นความนุ่มของใจเรานะคะ ที่อ่อนน้อมรับความผิดค่ะ เป็นความงามนะ เป็นความงามในการปฏิบัติธรรมค่ะ อยากให้ทำ ไม่ต้องรอถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา อยากให้ทำเลยค่ะ
ลูกคิดว่าหลังจากเราขอขมาเนี่ย มันมีความรู้สึกพิเศษเกิดขึ้นนะคะหลวงแม่เพราะว่าลูกเคยทำคือทันทีที่เรากราบขมาด้วยความจริงใจเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่มีความสุขเสียเองคือเรา
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ คนฉลาดต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ
หลวงแม่คะสิ่งที่หลวงแม่สอนมาทั้งหมดวันนี้เนี่ยทำให้ลูกย้อนกลับไปคิดถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ไม่ให้เราอยู่บนความประมาท
ค่ะ
อย่างที่หลวงแม่บอกว่าก็ไม่รู้พรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีชีวิตอีกต่อไป
ค่ะ
ถ้าวันนี้อะไรที่เราติดค้างด้วยกายวาจาใจก็ดีเป็นโอกาสที่เราจะได้ขมาซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ
ค่ะ และโดยเฉพาะที่ผ่านมานะคะ วันที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ยเป็นวันครอบครัว นี่แหละเป็น excuse นี่แหละเป็นข้ออ้างนะคะ หยิบดอกไม้ขึ้นมาสักดอกหนึ่ง ดอกอะไรก็ได้ในบ้านเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปมอบให้สามี มอบให้ภรรยา มอบให้พ่อแม่นะคะ ที่จะบอกว่า เราขอโทษ เรายอมรับผิดในสิ่งที่ผ่านมานะคะ แล้วเรารู้สึกเสียใจ จะเป็นความงดงามที่อีกฝั่งหนึ่งนะ มันจะยิ่ง ยิ่งมีคุณค่ายิ่งกว่าของขวัญอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ
เป็นคำแนะนำที่ลึกซึ้งมากๆค่ะหลวงแม่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่ขณะนี้อาจจะมีปัญหานี้อยู่ ลูกถือโอกาสนี้เป็นตัวแทนของทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรายการในวันนี้กราบขอบพระคุณหลวงแม่ที่เมตตากรุณาพวกเราชี้ทางออกให้พวกเราได้มีโอกาส มีความสุขในทุกๆวันในทุกๆปัจจุบันขณะค่ะ
สาธุค่ะ
กราบขอบพระคุณหลวงแม่กราบนมัสการค่ะ